งานเลี้ยงของผู้มาร่วมงานไหนน้องเปิดดู
เยอะมากเลย
ใช่
โนเงินเขาชอบทำ
กระเพาะปลาหอม ลองดูลองดู มีใส่เส้นไข่นกกระทา อ่า น่ากินน่ากิน อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวต่อข้าวเหนียวทุเรียนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ
บ้าน
เราขับรถเข้ามาที่บ้านนาผาฮะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โดโด้สวัสดีครับ เป็น นิมิตหมาย หรือไม่ได้มีการนัดหมายฮะแต่ก็ ทำให้
ทำให้ครับ
เรามาอยู่ที่นี่ในวันที่ มีการทอดกฐินสามัคคี
สามัคคี
ที่วัดนาผาฮะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ย ปีก่อนนู้นใช่ไหมเราก็เคย
มาทอดกฐิน
มาทอดกฐินที่นี่
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ใช่ แล้ว วันนี้ในอดีตก็ ย้อนกลับมาอีกที แล้วก็มาทำบุญทอดกฐิน
เลี้ยวซ้าย
เปิด กล้องให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศฮะ ซึ่ง บ้านนาผาเนี่ย ประสบภัยน้ำท่วมนะเพื่อนๆเนี่ยสูง
สูง ครึ่งบ้าน
เหนือกำแพงนี่อีกอะ เหนือกำแพงนี่อีก
อีก200 เมตร เลี้ยวขวา
ชาวบ้านนี่ ขับรถผ่านนี่เรียกว่าอพยพย้ายยังทุกวันนี้ยังกลับเข้ามาอยู่ไม่ได้ก็มีนะ
ลอยน้ำ
ใช่
น้ำ
เนี่ยรอยน้ำดูคราบน้ำบนกำแพงนะแต่จริงๆแล้วสูงเหนือกำแพง ถ้าบ้านโบราณโบราณหน่อยก็ยกพื้นสูงแบบนี้นะหรือเขาสร้างใหม่ ยกพื้นหนีเลย ตรงนี้เป็นตลาดนะที่เคยมา
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
อะไรเนี่ย
มีคลิปเก่าๆเดี๋ยววันหลังเอาคลิปเก่าๆให้เพื่อนๆดู
หมู่บ้านหลังนี้ยกสูงขึ้นมาก
นี่ถึงแล้ววัด ถึงวัดแล้ว
นะ
เข้าทางไหน
งานกฐินทอดกฐินพระราชทาน
ทอดกฐิน
เดี๋ยวบอกทอดกฐินพระราชทานโอ้เดี๋ยว
วัดนาผา
ทอดกฐินพระราชทาน
เก่งมากลูก
จริงมาก
เนี่ยร้านค้าร้านเนี้ย ที่เคยมาซื้อพาคุณยายสาวน่าน มาซื้อหมูซื้อเครื่องแกง
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
ไปทำ แกงฮังเล
เลี้ยวขวา
ทางเล
แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ถึงแล้ว
แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่เขากำลังมี
เล่น
การแสดงด้วยนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
การแสดง
มีการแสดงด้วย
ปงละอีปง ปงมาปอปา
ไปจอดตรงนั้นก็ได้
โอม
เรามาปีนี้ วัดดู เจริญ อันเนี้ยเหมือนกับ สร้างใหม่เนาะ วัดเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ นี่มาดู ผู้มาร่วมงาน <laughs> สวัสดีครับคุณยาย <laughs> ไป โอเคจ้า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา โอ้มี ชาวบ้านมาร่วมงานแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะเนี่ย อันนี้เป็นการแสดง ฟ้อนเนาะทางเหนือเขาจะเรียกว่าฟ้อน เป็นฟ้อนทางเหนือ อันนี้เป็นรุ่นเด็กคงจะเป็นน้องๆนักเรียน น้องๆนักเรียนมาฟ้อนมารำ
ชุดฟ้อน
ต้อนรับ
รำของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาผาครับ
จะเรียกว่าเป็นรำอวยพร
จบหรือยังลูก
มาน้องๆโรงเรียนวัดนาผาวัดนาผาครับ
จบแล้วเนาะ ครับต่อไปนะครับ เรียนเชิญพ่อบุญหลงลำยศนะครับ
มอบรางวัล
มอบรางวัลให้เด็กเรียนลูกๆเชิญลูกๆชุดกล่องสะบัดใจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเพื่อน่านเขต
ชุดต่อไป เป็น แม่บ้าน
3มอบรางวัลให้กับ
เป็นแม่บ้านของบ้านนาผาครับ
นักเรียนชุดกล่องสะบัดใจแล้วก็ชุดฟ้อนโรงเรียนบ้านนาผานะครับ
นี่ รุ่นเด็กไปแล้วตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่
ในทางคณะเจ้าภาพเป็นจะเตรียมรางวัลไว้ให้ท่านแล้วนะครับ
<laughs> แต่งตัวสวยงามครับ
ครับคณะนี้ก็คุณแม่พระพิษรัตนศิลากำลังมอบรางวัลแล้วก็ชุดฟ้อนโรงเรียนบ้านนาผานะครับ
ก็มีชุดกองสะบัดชัยไปแล้วนะฮะในกลุ่มนี้ มาไม่ทัน
ครับขอขอบคุณนะครับ การนำของ
อันนี้เป็น
ท่านผอ. บัณฑิตวงศ์พัฒนาพร้อมด้วยบุคลากรโรงเรียนบ้านนาผานะครับ
รุ่นเด็กรุ่นเด็ก เดี๋ยวก็จะเป็นการแสดงรุ่นใหญ่
ช่วยปลุกปั้นฝึกซ้อมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเพื่อพัฒนาเขต 3 นะครับ
มาเจอ ดาราช่องเรา ป้าผินผิน
มอบรางวัลให้แก่
ป้าผินผินเอามาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
ชุดของสมัครใจและก็ชุดฟ้อนนะครับโรงเรียนวัดนาผานะครับ
ยังสวยเหมือนเดิมนะสดใสเหมือนเดิม แต่น้ำท่วมเนาะน้ำท่วมเป็นยังไงร้านของเรา
ก็ชุดต่อไปนะครับเนอะชุดฟ้อนของแม่บ้านบ้านหมู่3 นะครับเพื่อ
ท่วมหมดเลยหรือเปล่า
กระชับเวลานะครับ
ท่วมประมาณไหนอะ ถึง
ถึงเบิ้ล9
หน้าอกไหม
โมง 9 โมงไปนะคุณจะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ17ตา
เลยท่วมหัวเลยโอ้ ขอบคุณครับ
แก่คณะศรัทธากฐินสามัคคีนะครับ
ก็มาแบบมามันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้นะว่าจะมีงานมีอะไรก็มาเรื่อยๆรู้สึกนึกว่ามาที่นี่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ดีเนาะ
มันก็ได้เหมือนกับ
มาแล้วเจอบุญเลย
ใช่ใช่มาบุญแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าก็เคยมาทำบุญหนหนึ่งนะ <laughs> แต่อันนี้ดู
ก็ก่อนหน้านั้นก็มีโปรสนานทองคำนะครับก็มอบรางวัลให้
บ้านดูวัดนี่ กว้างขวางขึ้นนะมีสิ่งปลูกสร้างสวยงามขึ้นจ้ะ
นักเรียนชุดนี้ไปแล้วโรงเรียนนาผาขอบคุณท่านสมเกียรตินะครับท่านสจ อำเภอเมืองน่านเขต3 นะครับกรุณาบอก
ครับขอบคุณครับ
วงทาซักครับเรียนเชิญครับ
มาแล้วนี่ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จาก รุ่นน้อยๆรุ่นเด็กๆวันนี้มารุ่นใหญ่ครับ มาดู แม่บ้านบ้านนาผาจะฟ้อนให้เราดู <laughs> ส่วนพ่อบ้านก็นั่งแซวอยู่นี่ฮะ พ่อบ้านก็นั่งแซวไม่รู้เป็นแม่บ้านของบ้านไหนบ้าง แต่ชุดสวยสดใส ผ้าสิ้น อย่างนี้เขาเรียกว่าสิ้นตีนจกมาหาเพื่อนๆ ผ้าสิ้นนี่สวยสดใสชอบสีนี้มากเลย
เรียนเชิญท่าน ผู้ช่วยจิตใสครับผู้ช่วยจิตใส เชิญรับชมนะครับชุดฟ้อนของกลุ่มแม่บ้านบ้านนาผาหมู่3
<laughs> พ่อบ้านก็นั่งเชียร์ฮะ <laughs>
ก็จะเป็นบ้านหมู่12นะครับ บ้านนาผาไม้พัฒนานะครับการนำของคุณวิมลจ้าอือนะครับประธานแม่บ้านเตรียม พ่อผู้ใหญ่ชาติชัยอุปละบอกว่าเฮ้ยเตรียมตัวได้
เดี๋ยวเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับเพื่อนๆ ครับ โดสาธุ สาธุ
แหมเพลงนึ่งเนาะครับเนาะ แหมเพลงนึ่ง บ้านหมู่ 7 เนี่ย งาม
งานบุญก็ต้องมีโรงครัวโรงทานครับเพื่อนๆ ครับ เอามาดูกัน เขามีอะไรทานกันบ้าง <laughs> บรรดาแม่บ้านนางรำก็หิวแล้ว กระเพาะปลา กระเพาะปลา <laughs> เติมพลังนะฮะ เติมพลัง หมดพลังไปเยอะ <laughs> หมดพลังไปเยอะ กระเพาะปลา
จบการแสดงของแม่บ้านสุขพัฒนา เตรียมรับรางวัลนะครับ อาจารย์ ครอบครัวอาจารย์อุเทน แขวงใจ
นี่แจกขนม
คุณพ่อบุญส่ง คุณแม่ศรีพันธ์ สันติพงษ์
<laughs>
อาจารย์อุเทน นางกัญญารัตน์ แขวงใจนะครับ คุณบุญเลิศ หลวงตาไก คุณธนวัฒน์ หลวงตา พร้อมทีมงานวัยรุ่น นี่เจ้าภาพลักนะครับมีคุณเอกคุณนงรักอิน
ป้าผินผินมาชี้รอยน้ำท่วมเนาะ
ที่ลอยน้ำท่วมทุกปี
ปี ที่ผ่านมานี่คือหนักสุด
ค่ะปี49ยังว่าหนักนี้ปี68นี่ยังหนัก
อืม
ที่วัดนี่เขาไม่เคยท่วมเลย
พอเมื่อก่อนพอน้ำท่วมมีบ้างก็มาใส่วัด
ค่ะมีชาวบ้านมาอาศัยวัด แต่
แต่ตอนนี้ปีนี้
ปีนี้อาศัยวัดไม่ได้
วัดก็ต้องไป วัดก็ต้องไปอาศัยที่อื่น
ค่ะ ปีนี้วัดต้องไปอาศัยที่อื่นแล้ว
<laughs> อ่า
ของอะไรเสียหายเยอะมากเลยค่ะ
ฮะฮะ นี่ป้าผินเอามาเหรอ ป้าผินเอาอะไรมา
ครอบครัวของตระกูลวงเงินกำมาช่วยกันล่ะ
อ่า
ญาติที่มาทำกฐินของพี่
กระเพาะปลากระเพาะปลา อ่าก็มาออกงานเลี้ยงของผู้มาร่วมงานไหนน้องเปิดดู
เปิดดูค่ะเยอะมากเลย
ข้าว
ตระกูลนงเงินเขาชอบทำ
กระเพาะปลาหอม
ค่ะ นี่กระเพาะปลา
ลองดูลองดู มีใส่เส้นไข่นกกระทา อ่า อ๋อของเด็กของเด็กของเด็กช่วยน้อยหน่อย <laughs> น่ากินห่อหอมฟุ้งเลย หอมฟุ้งเลย อันนี้เอาอะไรมาฮะเนี่ย
ไอ้นี่
ได้กิน
ของเจ้าภาพ
ของเจ้าภาพ
ค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวทุเรียน
เดี๋ยวทุเรียนค่ะ
ได้กลิ่นทุเรียนฟุ้งๆเลยนี่
เอาไหมคะ
ยังครับยังครับเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน
อ่า
อันนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแจกเตรียมแจก
เตรียมไว้แล้วก็เท
อ่า
คนที่หิวก็กินได้
อ่า
ของบ้านเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ใกล้เพลแล้วใกล้เพลแล้วนี่เตรียมไว้เพลเนาะ
จ้ะ
อ่า
ของนั้นของนั้นนี่เพนเราเตรียมไปแล้ว
เอาเพลเตรียมแล้วอันนี้เตรียมแขก คนมาร่วมงาน
แขกไม่ใช่นี่แขกคนอยาก หิวข้าว
ใช่ หอมทุเรียนเลย
เป็นการแสดงของหมู่สาม
การแสดงของหมู่สาม
แม่บ้านหมู่สามค่ะ
อันนี้แม่บ้านหมู่สาม
ค่ะ สวยค่ะ
<laughs> อ่า อันนี้ก็ข้าวเหนียวอะไรฮะเนี่ย ข้าวเหนียวทุเรียนเหมือนกันเหมือนกับเจ้านู้น เจ้าเดียวกันหรือว่าคนละอ๋อคนละแม่ครัว เออ เนี่ยหอมเลยหอมเลยเนื้อทุเรียนเยอะเลยอันนี้อืม <laughs> อ่าดู เออ น่ากินน่ากิน อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวต่อข้าวเหนียวทุเรียนนะ <laughs> ยกมือสู้ๆหน่อย
จบละ ฮะ
ขอบคุณครับ
จบแล้วนะครับอุบาสกวัดนภาโบสามเจนนั่นผู้ใหญ่ ชัดชัยอุปราชมอบรางวัลผู้ใหญ่เอ๋ยิ้มวัดวัดวัด
อร่อยไหมครับข้าวเหนียวทุเรียน
อาจารย์บุญเพ็ญตั้งใจนะครับเชิญครับ
อร่อยไหมครับอร่อยครับ
ผู้ใหญ่เอ๋ก็มอบเพื่อแม่ผู้ใหญ่นั่นเด้อ มอบเพื่อแม่ผู้ใหญ่
วันนี้เงินไหลเนาะวัดนภาร่ำรวยนะครับ
ก็เพื่อนๆครับ วันนี้บ้านโดโด้พาเที่ยว
พอเจ้าภาพเพิ่นเอาเงินแสนเงินล้านเข้าวัดนภาทีนี้วัดนภาก็เลย
ก็ได้มา ทำบุญนะ จริงๆแล้วโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ยกกระเป๋าต้อนรับนะครับอันนี้ก็ครอบครัวตระกูลที่เพิ่น
ก็นึกขึ้นมาได้ว่า ก็ ปีนี้พอดีอ่ะที่เราเคยมาเนาะปีนี้พอดี
ได้ให้ความสำคัญนะครับของเจ้าภาพกฐินที่
ปีแล้วสอง
ใช่ปีที่แล้วเราก็มาแล้วปีนี้จริงๆแล้ว
เพิ่นได้เอามาถวาย สร้างหมู่บ้านเนาะ
ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดที่จะวางแผนมาที่นี่นะ
บ่ลืมนะครับทางวัดโรงเรียนหมู่บ้านนะครับ
ก็ยังบอกครูตั๊กว่าจะไปไหน
บ้านนาผาหมู่3หมู่ 7หมู่ 12 นะครับวัดนาผาโรงเรียนวัดนาผานะครับ
ก็ ผมยังบอกว่าลงใต้ก็ไประนองครูตั๊กบอก เดี๋ยวฝนฟ้า
แล้วก็ในนั้นนะครับเป็นก็มีอุปกรณ์เนาะ
งั้นก็ขึ้นเหนือก็ไปน่าน
หรือเป็นว่า
เราก็มาน่านแล้วเราก็
เก้าอี้
มาที่
เปิดสนับสนุนเก้าอี้มาแห่งนะครับ
บ้านกองควายเป็น
ชุดละ 50 ตัวนะครับวันนี้เปิดก็ถวายไปตั้งโรงเรียน 50ตัวนะครับบ้านหมู่12 เนี่ย 50ตัวนะครับ
กฐินสามัคคี ณวัดนาผา บ้านกองควายอย่างนี้ เพราะนั้นก็ เราได้ร่วมทำบุญแล้วนะครับ
บ้านหมู่ 3 50 ตัวนะครับเก้าอี้นะครับเก้าอี้
ก็อนุโมทนาบุญเนาะคุณตั๊กอนุโมทนาบุญให้กับเพื่อนๆ
นะครับวันนี้เปิดซื้อมาถวาย
อนุโมทนาบุญ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณตั้งเจ้าภาพนะครับก็ขอบคุณนะครับ
นี่เดี๋ยวเจอ FC ด้วยเจอ FC บ๊ายบายพี่โดโด้ครับขอบคุณครับ
เจ้าภาพวิหารด้วยนะครับเพราะว่าจะถึงเวลาทำพิธีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านไหนที่จะสะดวก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็นั่งอยู่ตั้งหลังได้นะครับในโรงทานซ้ายมือนะครับก็เข้าไปกินได้นะครับ
งั้นเดี๋ยว
ตั้งจะขึ้นไปข้างบนไหมคะหรือว่าจะออก
ก็ ขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานทุก
เราเดินทางกันต่อ
ด้วยสาธุ
ท่านนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพก็เชิญไป
<laughs> ขอบคุณคุณกุลด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
กิน
ที่เป็นสะพานบุญให้เราเนาะเป็นสะพานบุญให้เราขอบคุณครับ
ได้นะครับวันนี้ดู รวมศูนย์รวมน้ำใจนะครับสามหมู่บ้านนะครับวัดนาผานะครับวันนี้งานใหญ่
ครับ ครั บด้วยครับสาธุ
ทอดกฐิน บ้านนะครับวัดนาผาก็
สาธุสาธุสาธุ
ฝากขอบคุณไปทั้งทีมงานตั้ง
ปลอดภัย
ตีเจ้าภาพนะครับเดินทางมา
เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็น
เดี๋ยวตอนเย็นมากินหมูกระทะ
จากต่างจังหวัดนะครับจังหวัดเชียงใหม่
ไปครับ
ไปฉี่จะไปฉี่
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เดี๋ยวก็จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเพลนะครับแล้วก็ คงจะ มีพิธีถวายผ้าป่าผ้ากฐินต้องเป็นกฐิน กันต่อไปดูบรรยากาศ
จะไปฉี่ที่ปั๊มนะ
ชาวบ้านเข้ามาทานข้าวกัน ดูบรรยากาศชาวบ้านเข้ามาทานข้าวกันฮะ ข้าวเหนียวทุเรียนกำลังขายดี <laughs> ก็ลูกหลานที่ ไป ทำงานกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็จะพากันมารวมญาติกันที่นี่แหละฮะได้มาทานข้าวร่วมกันได้มาทำบุญร่วมกันเนาะ <laughs> ทุกคนใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มบุญครับอิ่มบุญ อิ่มบุญกันครับ <laughs> นี่ฮะเจ้าภาพกระเพาะปลา ป้าผินป้าผินผมไปก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นว่างเข้าไป
กระเพาะปลาก่อนสิอาจารย์
ไม่เป็นไรเพิ่งทานข้าวมา
ขอบพระคุณมากค่ะ
แต่เดี๋ยวตอนเย็นน่ะจะซื้อหมูกระทะไปนั่งทำกันป้าผินเข้าไปนั่งคุยกันนะ
เดี๋ยวยังไงก็โทรหา
ใช่ใช่ตอนเย็นๆนี่เจ้าภาพ ป้าผินปกติทำลาบทำซ่า แต่งานบุญนี่ทำกระเพาะปลา ทำลาบทำซ่ายังติดใจเนื้อต้มป้าผินอยู่เลย
แม่มาเก็บเอาไว้
ไปเดี๋ยวเรายังจะต้องเดินทางพาเพื่อนๆไปเที่ยว ขึ้นเขา เนาะไปดูบรรยากาศบนเขาไหนๆมา ไหนๆมาน่านแล้วเนาะ ไปดูบรรยากาศบนเขา
ครับ
บนดอย
ขณะนี้นะครับทางเจ้าภาพ
ถนนหมายเลข3 จะได้ผ่านไปหรือเปล่า
กฐินสามัคคี
แต่ว่าจะเจาะจุดไปอ่ะผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วผมก็
จากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ
วนเป็นตัวยูนะ ขึ้นจาก อำเภอเมืองเนี่ยแล้วก็ไปลงที่
เรา
สวัสดีครับ
เจ้าภาพ
<laughs> นี่บรรดานักแสดงตัวน้อย นักแสดงตัวน้อยใช่บ๊ายบายอิ่มยังอิ่มยังอิ่มยัง ยังเอาไปเอาอีกเลย <laughs> บายครับ
กลับมารักษา
งั้นคลิปนี้คงประมาณนี้เนาะ อนุโมทนาบุญกัน ก็
<laughs> สาธุอนุโมทนาบุญกับ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณตั๊กก็เอาบุญมาฝากบุญกฐินวัดนาผามา2 ปีนะคะมา
ครับ
คือมาเที่ยวก็ได้ทำบุญด้วยนะคะแล้วก็ได้
ครับ
สนุกสนานกับการชมการแสดงการรำนะคะแถวภาคเหนือและก็ภาคอีสานด้วยนะคะค่ะอนุโมทนาบุญสาธุค่ะ
นั้น
สาธุครับ
สาธุอย่างพี่โดสาธุ
เจอกัน
สาธุ
สาธุ สาธุ
นี่สาธุต้องมาทางด้านนี้สาธุ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
สาธุหน่อยครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย